พอ พอ
นี่เส้นไหน มันแคบไปเราขยายได้แต่ถ้ามันกว้างเราไม่สามารถจะไปหล่อเข้าใหม่ได้
ไม่ได้วัดเองแต่แรกเลย พอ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 
เอากรีดกรีดกรีด
อย่าเพิ่งกรีดครับไม่ไม่ไม่ตัด
แล้ว ตรงกลางก่อนไหม
ตัดนี้ นี่ทีนี้ อ่า
มึงดูเส้นนี่
โอ้โห
เอาให้ตรงนะโอ๊ะ ตีหลังเสียเลยนะ
เอาพอ
พอไหม
นี่หน่อย ไปตัดนี่มา
จุดนี้เหรอ
เอาเส้น
เออ พอไปแล้ว
อืม เดี๋ยวปากมั่งหน่อยมาก ดี มัน
เฮ้ยไม่ต้องทายโอ้โห
เลยไหม